นะครับ มาทานข้าวด้วยกัน วันนี้ได้ต้มเลือดหมูกับ มะละกอสุกกับข้าวสวยร้อนๆ แค่นี้แหละครับ ก็แค่นี้ น่ากินไหม มีมะละกอสุกด้วยนะครับ มะละกอสุกหวานหวานเลยนะ แล้วก็ต้มเลือดหมูด้วยนะ นี่นะครับ มะละกอสุก แล้วก็ จะมีน้ำพริกด้วยครับ มีน้ำพริก นะครับ มาทานข้าวด้วยกัน น่ากินไหม แค่นี้แหละครับ กับข้าวมีแค่นี้แหละ ต้มเลือดหมู มีของหวานก็คือมะละกอสุก หวานฉ่ำด้วยนะครับ มามามาครับ มากินข้าวด้วยกัน นี่ให้ดูชัดๆเลย ต้มเลือดหมู ขอบคุณครับ เข้ามารับชมด้วยนะครับ ใครเข้ามาเข้ามา ทานข้าวด้วยกัน จะอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ ก็ต้องชิมดูก่อน ว่าอร่อยแน่นอนเลย